เอาดูลมเพลมพัดโอ้ไม่ค่อยชัดเป็นไดเว้ย ครับก็
เออ
เอ่อ
ครับก็
ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
จันไข่
วันนี้นะครับเป็นค่ำคืนแห่งความหวังอีกวันหนึ่ง ที่
จันไข่ ได้บรรลุแจงทักสึก
ปรมาจารย์แห่งบทเพลงเพื่อชีวิตของเรานะครับจะได้มาบรรเลงเพลง ให้ขับกล่อมท่านผู้ชมในยามค่ำคืนให้ฟังนะครับ ขอเชิญพบกับ ท่านอาจารย์สลาวุธทองไข่นะครับ หรือว่าอาจารย์ต้องของเรานั่นเอง ผลงานแรกครับประเดิมกันด้วยผลงานเพลง มักสาวเซยินครับผม อ้าวไม่ใช่นะครับ ได้เสย เอาเอาเป็นงานเป็นการครับเป็นงานเป็นการ ลมเพลมพัดครับเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ครับผม
เพลมพัด ร้องขับพันเป็นลำนำ
ว่าพี่นี่เป็นคนจร มาจากดินแดนดำหวาน มาหาความรักแม่คนงาม
เอาละ